ไหมแก้วถ้ามีกรรมเก่า ปอบกินผัว มีวิญญาณตนหนึ่งได้ตามติดเธอ มันคือวิญญาณปอบร้าย และในที่สุดมันก็ได้จังหวะที่จะเข้าสิงร่างเธอ ไหมแก้วจึงต้องกลายเป็นปอบ
ฉันจะแก้แค้นเธอ ไหมแก้ว
และในจังหวะนั้นเองสามีของเธอก็ได้กลับมา และสิ่งที่เขาต้องเจอก็คือ และเมื่อไหมแก้วรู้สึกตัวอีกที <laughs> เธอก็เสียใจเป็นอย่างมาก
เธอชื่อแจ่มประกายรัศมีมุกครับ เธอเป็นเมียของผมเองล่ะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าแท้จริงแล้ว เธอนั้นคือกระสือ บนใบหน้าที่เรียบเฉยของเธอ และพฤติกรรมที่แสนจะแปลกประหลาด ชาวบ้านเรียกว่า ผีเข้า แต่ผมว่าเหมือนเธอกำลังสร้างลัทธิซาตานอะไรสักอย่าง หนังเหนียวตายยาก แต่งหน้าก็จัด นั่นแหละเธอ
อะไรนะ คุณชอบปอบหรือว่าชอบกระสือคะ บอกเราด้วยนะ แต่เราว่าชอบทั้งคู่เลยนะ